ว่าหมดนี่ปลูกมันนะใช่นะยกมันให้เบิ่งนี่ เขาให้ปลูกมันได้มันพุ่นน่ะ เงินไว้จ่ายทีหลังนะหัวหน้าเพิ่นผู้ได้เงิน เพิ่นสิเลี้ยงเบียร์เพิ่นว่า จักมื้อใดเขาเจียวให้ดอก
มันได้คุณได้
ขายมันได้พุ่นแหละ
กินเลี้ยงกันได้
ง่ายดอก
เดี๋ยว นี่ที่ได้มันอีกง่าย
เตรียมกระตะเดี๋ยวเลย
เอาทั้งปลายขึ้นก็ได้นะ อันใดก็ได้นะ
ขึ้นแล้วทางปลายมัน
อะไรก็ขึ้นเดี๋ยวงอขึ้นคือเก่าพู้น ถ้ามันติดดินมันงอขึ้นคือเก่า ปลูกมันตอนเที่ยงห้าวช่วงนี้ หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นผูกคุดอยู่บ่ได้พาปลูกช่วงช่วงเที่ยงปลูกกัน แต่เช้าบ่คานอนแต่เช้าบ่ ขุดไม่ไหวเด้ แม่สามคนปลูก ขุดนั่นก็บ่ทันนะนี่ฮะ
เตรียมด้านเดียว
เอาเสียมซื้อว่ามาขุดดู เสียมซื้อนะขุดก้อนดินนอน
เตรียมอยู่ชานนะอยู่ชานนี่อยู่ชาน
สางเราล็อกไปนะ
ลายมันนะ ล็อกเราเตรียมชื่อนี่นะ
เสียมซื้อดวงนึงก็ได้ขุดจอกเสียบเลยนะซับเลยเสียบเลย
จุกจับจุกเลย
ซับแล้วก็เสียบเลยเสียบเลย อ๋อปลูกโอ้ยปลูกยากนะ ขุดแล้วเสียบใส่เลยคนว่า ดินถมเลย มันตีก็ตีตรงเงินบ่ตีก็ยากแล้ว
มันนี่บ่ต้องห่วง ว่าสิบ่ติด
อันนี้ฝนที่ตกใช่
ถ้าปลูกก็ปลูก
มันก็นั่นมันก็เกิดขึ้นเองเอาดินแบบ ประมาณเราตัด สองข้อมือตัดไว้พุดแบบนี้เลย
พัง เสียบไว้เสียบไว้
บ่ปกไว้เลยถมปก
โป๊กถมโป๊กเลย
ดินลงคุมเลยถมปก
ติดง่ายอยู่มันติดบ่ยากหรอก แดดกำลังร้อนช่วงเที่ยงพอดี ช่วงเที่ยงเที่ยงนะ อรุณแบบหัวหมุนรถแล้วแล้ว เสียบเงินเสียบพุ่นละ ที่ก็เสียบจะเหยียบจับเหยียบจับเลย เห็นมั้ยก็บ่เห็นมั้ย เสียบเหยียบไปเลย นี่แหละสิปลูกแถวนี้แหละเป็นแปลนนี่แหละปลูกไกลดอก แล้วไปเห็นเลยเสียมแปลง ขุดเลยเดินนี่มันสุดลุ่น ออกไปเพียงป่าเนาะแถวนี้ขุดเลย
สิบ่เบิด
บุเบิกกับมันเบิดจะก้อนได้เดินจะไปทางนั้น <laughs> ไปเข้าป่าเข้าดอนนั่นเลยเดินนี่ยังบ่เบิด ขุดแปลงขุดเป็นแถวเลยเดินนี่ เออซักเดียวเสียงรถ เอาใส่คู่นะ